หนิงปณิตาเผยภาพคู่เอ ศุภชัย ต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าใครหลายๆคนคงรู้จักเจ้าตัวเป็นอย่างดีสำหรับเอ ศุภชัย โดยเจ้าตัวทำงานเบื้องหลังวงการบันเทิง เป็นผู้จัดการของนักแสดงที่มีชื่อเสียงแถวหน้าของประเทศไทยอย่างอ้ำพัชราภาชัยเชื้อ ณัฐวุฒิ สกิดใจ กันตพงศ์บำรุงรัก ณเดชน์คุกิมิยะ มาริโอเมาเลอร์ เวียร์ ศุกลวัฒน์นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าใครที่ติดตาม IG พี่เอจะได้เห็นว่าเจ้าตัวเป็นคนที่ชอบแต่งรูปมาก แต่งทีจำแทบไม่ได้เลยล่ะค่ะ และล่าสุดหนิงได้ออกมาเผยคลิปคู่กับพี่เอหลังมีโอกาสได้เจอกันในงานแต่งของสาวจักรจันทร์อคัมย์สิริและหนุ่มเควัฒนา ก็มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน พี่เอยังได้อวดหุ่นที่เจ้าตัวทุ่มเทตั้งใจลดจนเป๊ะปังโดยหนิงได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าจะได้ละครแฮชแท็กบ่วงวิมาลาหรือจ่าย1 ล้านตามสัญญา เมื่อพี่เอพูดว่า brother หนิงก็รีบชิงพูดเลยว่าพี่เอคำไหนคำนั้นไม่พลาด เพราะพี่เอเป็นมนุษย์แฮชแท็กเสียเงินได้แต่ห้ามเสียหน้า แต่ไงไปไปมามาเปลี่ยนเรื่องเป็นพี่เอผอมแล้วนะ มารู้ตัวอีกทีอ้าวยังทวงตังค์พี่เอไม่สำเร็จเลย งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆ พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์ทักเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าพี่เอผอมจริง บอกสูตรหน่อยค่ะ